ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คุณมี การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ หลายๆคนคิดเรื่องบ้านนะคะ คิดเรื่องครอบครัวนะคะ อยากจะ สร้างอะไรใหม่ๆนะคะ คุณอยากไปไหว้พระทำบุญนะคะ ช่วงนี้อยากทำบุญอยากไหว้พระนะคะ การเงินคล่องมือนะคะ ช่วงนี้หมุนเงินนะคะ รายได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่รายจ่ายก็เยอะนะคะ คุณมีเรื่องกังวลไม่สบายใจนะคะ มี นอนไม่ค่อยหลับนะคะ นอนไม่ค่อยหลับคิดมากคิดเยอะ มีเรื่องกังวลนะคะ ในช่วงนี้หลายๆคนคิดเรื่องบ้านเป็นห่วงบ้านนะคะ แต่ตำแหน่งบ้านค่อนข้างดีนะคะ ช่วงนี้การเงินดีนะคะ การเงินเข้าตลอดนะคะ การเงินคล่องตัวนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณสองตัวท้ายให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีแดงนะคะ สีแดง สีฟ้า แล้วก็สีขาวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สอง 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 สาม นะคะ แล้วก็หนึ่งศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ